การตักขี้งัวแต่ละครั้งนะเจ้ามีค่าใช้จ่ายหลายก็ หลายคนก็คงจะสงสัยเนาะเจ้าว่าเป็นหยังขี้งัวหยังมาปล่อยฮื้อเปียแต่เปียว่างัวจิบ่นอนบ่ค่อยได้ มีบางคนเปิ้นก็ ก็ตึงว่าโอ้บ่อีดูงัวก้ายนะเจ้า คิดพอฟาร์มงัวนะเจ้าฟาร์มน่ะคือเป็น ฟาร์มใหญ่เนาะเจ้าเนาะถ้าจะมาตัก สามสี่ วันเป็นอาทิตย์ตักเดียหนึ่ง มันก็คงไปไปบ่ได้นะเจ้าเพราะว่างัวมันหลายนะเจ้ามัน ก็ต้องมีการใช้จ่ายนะเจ้า เพราะว่าบ้านนี้เขาใจแก๊บเอามาใส่นะเจ้า บางเตียก็เป็นขี้เลยอัดก้อนอัดเม็ดนะเจ้าตีของมาใส่เนาะ แล้วการใช้จ่ายมันก็แพงนะเจ้าล้ำหนึ่งตกอยู่ประมาณมาเดี๋ยวนี้หกแสนนะเจ้าแต่ก่อนนั้นยังสี่แสนวอนนะเจ้ามาเดี๋ยวนี้ยังก็ขึ้นราคาหมดนะเจ้า คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณหมื่นปลายวะนะเจ้าต่อรอบนะต่อเที่ยวอะ บางเตียฝนตกแหมกำหนึ่ง มันบ่มีแดดเลยอ่ะเจ้าอันนั้นนะจะย่าฮือขี้เปี้ยเหลียวเจ้าเวลามันเหี่ยวเนาะ มันเหี่ยวปั๊บนี่นะ ถึงแม้จะเปิดพัดลมจะได้ก็ได้อ่ะเจ้ามันก็ตึงบ่ค่อยแห้งนะเจ้า เพราะว่าหลังคาเขาก็เปิดบ่ได้ตัวนะเจ้าถ้าว่าบ่มีฝนนี่เปิดหลังคาตัวมันก็ยังมีโอกาสที่ว่าลมก็แสงแดดเข้าเนาะเจ้าเนาะ ย่าฮือขี้แกบนะเจ้ามันแห้งนะเจ้า งัวมันอยู่ก็หลายตัวตัวแต่ก่อนนั้นงัวคอกหนึ่งอยู่ประมาณสามตัวเจ้า ขี้มันก็เลยบ่เปี้ยง่าย แล้วบางคนก็คิดว่าเป็นหยังบ่ตักตึงวันเหมือนคอกที่ทางบ้านเฮาไอ้น่ะบางบางฟาร์มบ้านเฮานี่เป็นซีเมนต์บ่ได้เนาะเจ้าเนาะเปิ้นก็เก็บกวาดตึงวันตึงวัน ก็เพราะว่างัวมันบ่หลายเนาะเจ้า ที่สุพรรณอยู่นี่พอเตอเจ้าพอความยาวของฟาร์มบ่ใช่ว่าแค่ฟาร์มเดียวนะที่สุพรรณทำอยู่นี่นะ มันหลายฟาร์มเนาะ คนที่เข้ามาพอมันมันก็คงจะหันเจ้าสุพรรณก็ถ่ายคลิปลงให้พอตลอดนะเจ้า อันบ่ใส่แกบ่ได้กะนะบางคนก็สงสัย บ่ใส่แกบล่ะเจ้าเวลามันเหี่ยวใส่นะเจ้า งัวมันวิ่งงัวมันหลายตัวมันมื่นนะเจ้ามื่นแล้วก็ตาวก็ล้ม บางตัวแข้งหักก็มีมาแล้วเจ้าที่ฟาร์มนี่นะ งัวมันตัวใหญ่ตัวอ้วนเนาะเจ้าเนาะ น้ำหนักมันหนักนะเจ้า ถ้าสมมติว่า หน้าร้อนเนี่ยเจ้าตีวานฝนบ่ตกมีแดดหลายๆนะเจ้าตัวช่วงนั้น จะบ่ใครลำได้ตักเลยเจ้า บางเตีย แห้งกินว่าเป็นฝุ่นเลยนะเจ้า ช่วงนั้นจะเป็นเวลาที่ประหยัดเงินหลายอยู่เจ้าช่วงหน้าร้อนนะเพราะว่ามันบ่ค่อยมีฝนเนาะแดดแห้งตัวนะเจ้า ช่วงหน้าฝนนี่เอาพอง หน้าฝนกับฤดูหนาวเนี่ยเจ้า เพราะว่าพัดลมก็เปิดบ่ได้พร้อมนะเข้าหน้าหนาวนะ ถ้าเปิดพัดลมก็งัวน้อยก็จะไอแคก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 นะเจ้า งัวใหญ่ยังปอยังแขวนนะงัวน้อยนี่ มาเดี๋ยวนี้สุพรรณบอกลูกเฒ่าแก่ว่าห้ามเปิดเลยนะเจ้าช่วงแมลงนะ เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ ช่วงกลางคืนช่วงแลงๆเนี่ยเจ้าอากาศจะหนาวนัก สุพรรณก็สั่งเลยว่าห้ามเปิดเด็ดขาดเลยพัดลมนะ แต่ก่อนนั่นจะเปิดโซ่โซ่โซ่นะเจ้า หนาวก็เปิดร้อนก็เปิดอีนะเจ้า งัวมันก็คล้ายๆคนเหมือนกันเนาะเจ้า มันเจออากาศหนาวมันก็ ไอก็จามนั่นแหล้วเจ้า วันนี้รถแกบจะมาสิบเอ็ดโมงตามเคยนั่นนะเจ้า สุพรรณกับต้นก็ ออกมาใส่หัวอาหารอย่างเจ้าเลยนะเจ้าช่วยกันใส่หัวอาหารแต่บ่ใส่บ่แล้วเดี๋ยวเจ้าวันนี้นะแต่ว่าก็ ฟังมาเปิดคอกปิดคอกตักคือแบบนี้อะเจ้าผักที่ว่าพันต้นเอาหัวไปน่ะตักเรียบร้อยแล้วเนาะยังผักนี่อะเจ้า สุพรรณก็จะมาช่วยต้น ไล่ต้นหัวปิดคอกนะเจ้ามัดเจียกเพราะว่าสลักตัวนี้อะเจ้าที่หันอยู่นี่นะบ่ไข่เน็ตเด้อเจ้าบ่ไข่ดีเด้ เอาความเป็นจริงที่สุพรรณว่านะ มันบ่ไข่ดีเจ้าเพราะว่าน้ำหนักของบ้านประตูนะเจ้ามัน หนัก หญ้าฮือเล็กมันเตยลงไหนนี่เขาก็ชำเสียม เสียมล่างล่ำนะเจ้าถ้าเปิ่นเสียมขึ้นไปบนปุ่นนะมันจะหญ้าฮือสลักเข้าไปอยู่แนวนั้นเข้าไปได้อยู่นะตอนนี้คือสลักมันเสียบเข้าไปบ่สุดนะเจ้า เวลาถ้างัวมันวิ่งมันตรงนะเจ้า มันก็จะหญ้าฮือสลักกันนะหลุดงัวก็จะวิ่งออกมาสุพรรณก็ต้องไล่มัดเจียกโดยก้นนะเจ้า ถ้าบ่อันนะงัวออกมาก็จะ เพิ่มภาระปัญหาขึ้นมาให้ไรนะก็จะมาช่วยกันไล่กันต้อนให้แล้วเสียเวลาเวลานะเจ้า สุพรรณก็จะเปิดคอกไว้แบบนี้ไว้ฮื้อต้นตักท่าไปติ๊กๆอะเจ้า เพราะว่าสุพรรณจะไปใส่หัวอาหารเคลียร์หัวอาหารนึ่งหัวอันตัวปูขุนใหญ่พุ่นนะเจ้า อย่ามารออันต้นมันบ่ได้นะเจ้าเพราะว่างานมันหนักเนาะช่วงมาเจ้านะแบ่งหน้าที่กันทำเจ้าก็เร่งมือตัวนะเจ้ากว่ารถแกเปิ่นมาเจ้า นัดสิบเอ็ดโมงวันก็นั่นตักขอกสีพุ่นนัดสิบเอ็ดโมงมาสิบโมงกึ่งต้นนาว่านะมาสิบโมงกึ่งแต่บ่ฮู้ว่าวันนี้จะมากี่โมงนะเจ้า ต้นก็ตักไปแล้วพันก็เก็บบรรยากาศมาฝากด้วยเนาะ นี่ก็จะเป็นจั่นใต้ดินแหมกำนะเจ้าคอกที่เท่าแก่ปัญญาเนาะ ก็จะตักขี้งัวแบบนี้เลยเจ้าเอามากองรวมไว้เนี่ยเดี๋ยวเท่าแก่เปิดก็จะใจรถแมคโครควัดเอาไปกองรวม ปุ่นนะเจ้าตีเป็นกองใหญ่ๆปุ่นแหมกำหนึ่ง ตักลงมาใบแบบนี้เลยเจ้าแต่ก็ต้องใจความระมัดระวังเอานะเจ้า เพราะว่ามันสูงนะนั่นนะ ถ้าพลาดมาก็คือตกลงปุ่นนะเจ้า นี่ก็เป็นงัวขุนตัวปูหมดเลยเจ้าตัดตีต้นตักอยู่นี่นะ ตัวปูก็ไว้ป้อตัวปูตัวแม่ก็ไว้ป้อตัวแม่เจ้า บ่ได้รวมกันเนาะ รถก็เริ่มรู้ละเจ้าไอ้ตัวตักน่ะนะ ปนลาเจ้าแกบมาแล้วเจ้าหันว่านัดสิบเอ็ดโมงมาสิบโมงน้อยๆวันนี้นะพอเอาเตอะ ตึงว่าบ่ฮู้เวลาเวลาบางเตียเฮาตักแล้วเลี้ยวบอกฮือมาสำบ่มานะเจ้าจะเนี่ยเอาใจยากขนาดเลยอะเจ้า รถแกบ เปิดก็จะมาเทฮือแบบนี้เลยเจ้า โอ้หัวโดเจ้าแกบใหม่ๆเลยสีเอามาจากโรงสี เอามาใส่แบบนี้เลยเจ้าลำนี่ก็ตกอยู่หกแสนวอนนะเจ้าลูกเท่าแกบอกสุพรรณมาหนอ เอองัวเปิ้นก็จะมีความสุขแล้วเจ้าวันนี้เปิ้นก็จะได้นอนตีแห้ง นอนตีเปี้ยมาหลายวันแล้วนะเจ้าเนาะ บอกเงาแกบมามาได้ก็อ้างว่าฝนตกฝนตกเจ้ามาก็ถึงฝนนักแต่แล้วเจ้า อาทิตย์ ที่ผ่านมาก็ช่วงอาทิตย์ในติดก่อนนะเจ้ามันถึงฝนนักหิจะนั่นนะ จักหยังล่ามซ้อยเท่าแกพอบ่ได้เฟียงเจ้า น้ำขังน้าเนาะ ลดลงบ่ได้อะเจ้า เท่าแกก็บอกว่าปีนี้บ่ได้เด้อเฟียงบ่ได้หลายละไอ้วะ รถแกเปิดก็จะเทแบบนี้เลยเจ้า นี่เทยาวแบบนี้เลยคอกนี่จะเป็น คอกตียาวนะเจ้ายาวกว่าทุกตีตีสุพรรณทำเนาะแล้วก็กว้างด้วยนะเจ้า รถแกบสำบ่ไข่ดีละเจ้ารถกันนี่นะกูเตียเปิ้นเอารถแหมกันมา บอกแกกะละยะบ่ได้เจ้า มันก็เลยย่างให้เป็นกองต้นก็จะเกตเอาไม้แหมกำหนึ่งเนาะให้มันเสมอกันนะเจ้า อันเสร็จเรียบร้อยสุพรรณกับต้นก็จะไล่ เปิดคอกให้งัวเปิ้นได้วิ่งได้เต้นได้โลน ได้นอนแกบไหมละเจ้า อากาศในเกาหลีช่วงนี้อากาศดีเจ้า ยังบ่หนาวแต่เตี้ยนะแต่อู้ถึงว่ามันหนาวก็มันก็หนาวอยู่แต่บ่หนาวแบบ มือแข็งมือเย็นนะเจ้าแหมน้อยพุ่นนะเจ้าร้อยหิมะตกกะน้ำตั้งนอกเป็นน้ำแข็งนั่นนะเด้อมันถึงหนาวขนาดเลยอ่ะเจ้าช่วงนั้นนะ ในนี่ก็ทำงานแบบสบายสบายเจ้าบ่ฮ้อนบ่หนาวปานล้นนะเจ้าเฮาก็ยากการแบบ สบายอกสบายใจนะเจ้า บ่มีไผมาคุมงานตัวมันก็แบบนี้อ่ะเจ้าย่าสองคนผัวเมียอีกฮกอีกฮกก็จะเนี่ยเจ้า เด้องัวเปิ้น <laughs> ได้แก็บไหมล่ะเจ้าเปิ้นก็จะปากันวิ่งกันโลน มีความสุขเปิ้นน่ะนะเนาะ อยู่ตัวตีเปี้ยตีจุ่มตลอดนะเจ้า ปอเตะหืมมีความสุขถึงคนมีความสุขถึงงัวเจ้า อุเตียใส่หัวอาหารนี่มันตึงวิ่งดีดขี้ขึ้นมาล้างอาหารนะเจ้าพอห้อยจะกวาดออก ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจสุพรรณเจ้า สุพรรณก็เก็บบรรยากาศฟาร์มงัวมาฝากแบบนี้อะเจ้า มันม่วนหัวหัวคลายเครียดไปเนาะเจ้าเนาะ ขอบคุณจะนักจะหลายเจ้า